ตำรวจและทหารที่จังหวัดเชียงรายจับกุมชายชาวอีสานสองคนอ้างเป็นเจ้าหน้าที่แต่ซุกปืนอาก้าไว้ในรถยนต์บริเวณชายแดนด้านอำเภอแม่สาย กำลังผสมทหารตำรวจได้ตั้งจุดตรวจชั่วคราวตามแผนสกัดกั้นยาเสพติดและของผิดกฎหมายบนถนนพหลโยธินขาออกจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพบรถยนต์กระบะอีซูซุแบบสี่ประตูหมายเลขทะเบียนคระฆังมม้าหกสี่เจ็ดศูนย์กรุงเทพมหานครจึงเรียกหยุดตรวจพบมีชายฉกรรจ์นั่งมาด้วยกันสองคนทราบชื่อภายหลังคือนายสวัยอ่อนแก้วอายุห้าสิบหกปีชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและนายพิชิตพลศักดิ์ขวาอายุสามสิบเจ็ดปีชาวจังหวัดอุดรธานีแต่ชายทั้งสองได้บ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ตรวจค้นแต่โดยดีพร้อมทั้งควักบัตรประจำตัวสำนักงานเลขานุการท่านผู้หญิงคนหนึ่งระบุตำแหน่งผู้อารักขาเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่แต่เมื่อตรวจค้นอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่พบอาวุธปืนสงคราม เอ เค สี่สิบเจ็ด หรืออาก้าติดกล้องแบบชุดซุ่มยิงของสไนเปอร์ซุกซ่อนอยู่ตรงเบาะนั่งด้านหลังจำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมหมวกไอ้โม่งสองใบ และวิทยุสื่อสารหนึ่งเครื่องจึงจับกุมตัวทั้งสองไปส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สายดำเนินคดีหลายข้อหาพร้อมประสานเจ้าหน้าที่หน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอาวุธปืนของกลางดังกล่าวว่าเคยนำไปใช้ก่อเหตุคดีอุกฉกรรจ์ที่ใดมาบ้างหรือไม่ต่อไป